อันนี้เราเราผ่านไปแล้วเจ็ด
อือหือ
เจ็ดฉากจบ อืม ขอบคุณ follow ครับพี่บาปมาก <laughs> พี่ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันครับ <laughs> โอเคมีอะไรอีกอ่ะมีอะไรที่เราไม่ได้ลองอ่ะตายคาส้วมเลยชีวิตหนึ่งคนเราเนี่ยนะ ชีวิตหนึ่งคนเราเนี่ยนะเกิดมาทั้งทีเนี่ยอะไรที่อับอายที่สุดคือการตายคาส้วมนักข่าวมาถึง
กำลังขี้
ลองนึกภาพดิกำลังอึอยู่นักข่าวมาถึงเปิดประตูเกิดอะไรขึ้นคะโอ้โหกางกงกางเกงก็ไม่ได้ใส่ <laughs> เละเทะ โอเคมันมีอะไรอีกอะ เมื่อกี้จริงๆอะมันมีอันนึงอะที่ผมทำแล้วมีปลาหมึกเอ้ยหรือว่าเราต้องลองปล่อยให้ปลาหมึกมาแล้วเอาระเบิดโยนใส่ปลาหมึกป่ะ
งั้นเธอ
อีแพนเค้กแน่ๆ
งั้นเธอก็
เออไม่อีแพนเค้กบาปนะ
งั้นเธอ
<laughs> บาปจริงฮะ
งั้นก็ต้องห้ามถ่ายตอนในห้ามถ่ายคู่หูปลาหมึกจะได้มา
เออ งั้นงั้นเรางั้นเราต้องลองลองห้ามถ่ายคนลองระเบิดห้องที่ไม่มีคนดูครับ เออว่ะจริงด้วยเอ้ยแต่มันมีผมระเบิดใส่ห้องตัวเองไปแล้วอะ ทีนึงอะ
แต่เราไม่ไม่เคย
ไม่รู้นับไหมมันมีห้องนึงที่บอกว่าใช้งานไม่ได้อะสำหรับ follow ครับหรือจะลองระเบิดกับไอ้นี่ก่อนครับ จะลองระเบิดปลาหมึกก่อนไหม หนุ่มก้นงอนวางบอมคู่หู <laughs> โอ้โหชื่อชื่อนึกว่านิยาย <laughs> หนุ่มหนุ่มก้นงอนวางบอมคู่หู เดี๋ยวมันจะยื่นมือมา ลองห้องที่ใช้ไม่ได้โอเคได้ผมว่ามีสองอย่างที่เราต้องลองลองโยนระเบิดใส่ปลาหมึกมันไม่ใช่ปลาหมึกด้วยมันเหมือนเป็นหนวดอะหรือว่าหนวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึก
เฮ้ยพวกนายมีอะไรสักอย่างเช่นเอ่อ
Because this shit is empty over here, partner.
เอ่อ ทิชชู่ไหม พี่นั่งนั่งนั่งอยู่ครับนั่งอยู่ดูเนี่ยดูเรามีแค่ขาด้วยเป็นไงขาสวยซะด้วย มาแล้วครับสวัสดีครับเอาไปอ่ะ
Thanks.
พี่แค่เดินออกไปตอนเริ่มรอบหน้าไปเดินออกไปยังไงนะ โอเค นั่งจนพอใจแล้ว ยังดีที่ไม่หิบขี้ให้ <laughs> ฮาเลยนะเมื่อกี้นี้นี่เราไม่ได้ส่งข้อความมาอย่าออกไปแต่กูออกทุกรอบเลยประเด็นคือเมื่อกี้เราเคยส่งเราเคยส่งกระป๋องน้ำให้มันส่งจนมันโมโหลุกมาต่อยเราตายไปแล้วหนึ่งที
อืม
<laughs> ไอ้ฮาจัดทุกคนผมให้ผมให้กระป๋องมันอะไอ้กระป๋องน้ำอะให้จนมันให้จนมันโมโหแล้วออกมาต่อยผมตาย <laughs> โอเค โอเคโอเคโอเค เฮ้ยแต่ว่า อ่ะเปิดน้ำ กด spacebar เพื่อ jump day watching นี่แล้วก็เรา
สูตรเลย
เดี๋ยวเราลองโยนอีกห้องหนึ่งนะทุกคน แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะทำให้ไอ้น้ำมันโผล่ขอถ่ายหน่อยครับถ่ายหน่อย
ไม่ต้องถ่ายมั้ง
ลองถ่ายนี่ด้วยแชะ แชะห้องนี้มันบอกว่าไม่มีนะห้องนี้เสีย มีอีกอันนึงปริศนาหนึ่งที่เรายังไม่คลายเลยทุกคน ฉันอยู่ในถังขยะเนี่ยอันนี้ไม่รู้คืออะไร
ไม่เพราะว่าตอนตอนแรกที่หนวดปลาหมึกมาเธอไม่ได้ถ่ายห้องที่สองไว้
โดนต่อยตัวเองเออใช่
พอเธอไปถ่ายมันก็ไม่มีปลาหมึก
ไม่ไม่เราเราเราจะเอาระเบิดปาใส่ห้องนี้
อืม
ห้องที่บอกเนี่ยห้องนี้มันบอกใช้งานไม่ได้ พี่ให้ไม้ดูพื้นมันจนมันฆ่าเราตายอ๋อใช่เหรอคือไม้ดูพื้นนั้นมันเอามาตีหัวเราเหรอโอ้แม่งโคตรโหดเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยฮัลโหลนายต้องการอะไรไหม มีอะไรให้ฉันไหมโอเคครับแล้วมันก็ต้องรอปะ
เฮ้ยมันขึ้นวงกลมแบบให้ของได้แล้ว
เฮ้ย
ตอนแรกมันยังไม่มี
เออว่ะเฮ้ยเราให้ให้ได้ปะเอากล้องไป เฮ้ยถ่ายมือแม่งเลย เอาไหมเอาไหมเอาเปล่า เอาเปล่า เราให้ระเบิดไปแล้วอะ
ลองให้ไม้ถูพื้น
ระเบิดวางถ่ายใส่ถังขยะเออว่ะใช่ใช่ใช่เออใช่อันนี้น่าลองอ่ะเอาขวดไหมเอาเอาไปด้วย
อ้าว
<laughs> เอาไปด้วย ขอบใจฮะ เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยรอบนี้ดีหรือเปล่า
เอ้ามันเอา เอาไปเฉยเลย
หายไปแล้ว
พี่โดนต่อยอีกนะเออ เฮ้ย
มีเอามีทิชชู่ให้มันอีกไหม
เราสามารถเปิดได้ไหมเอาระเบิดได้ไหม
มีทิชชู่ให้มัน
ทิชชู่เหรอเอาทิชชู่อีกเหรอ
ทิชชู่เก่าให้มันอะ
แล้วเราเอากล้องอย่างเดียวได้ไหม
ทำไมตอนนี้เอาออกไม่ได้อะ
สะบัดไม่ได้วะเออทำไมรอบนี้ไม่ได้วะ
เออ
ได้ละได้ละได้ละ ลองอยากรู้อยากรู้ว่ะ ลองระเบิดกำแพงดูใช่ผมต้องลองออกกล้องไม่ได้ระเบิดมันยังไม่ปลดล็อกเลยครับ
กล้องให้ไม่ได้ เอาทิชชู่ให้มัน
เดี๋ยวจะโดนต่อยหน้าอีกไหมวะเออนั่นแหละดิ
เอาทิชชู่ให้
เอาเอาอะไรให้มันดี
เอาขวดก็ได้
เอาขวดไหมขวดไปแล้วอะเอาทิชชู่เหรอ
เอาไปเลยไอ้ขวดเออขวดขวดที่มันเละอะ
เฮ้ย
หรือหรือรูปที่ถ่ายตูด
ต้องเอากระดาษ ที่อยู่ในถังขยะก่อนเอาเหรอโอเคเอาอันนี้ไปอันนี้ไป
อะไร
ไม่เอาอีก เอาทิชชู่ได้ไหมทิชชู่ชู่ถังขยะอะ เฮ้ยเอาไปเว้ย ขอบใจ เอา ขอแม่งทุกห้องเลยแล้วกันเอารูปก้นให้เลยเออกำลังคิดอยู่ว่าเอารูปกูไปไหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย chapter สองมาแล้วนี่ไงทุกคน
ยังไงขึ้นแล้ว
chapter สองมาแล้ว นี่เหรอไม่ใช่ดิ
เอาเอาเธอลอง
เขามาทำอะไรไปลอยเขามาดูง่ายจังนั่นดิ
ลองลองดูเอากระป๋องแบนๆให้มันเลย
กระป๋องมันจะเอาเหรอกระป๋องแบนๆอ่ะ
กระป๋องแบนๆ
เอาเศษเอาเศษกระป๋องไปไหม มาแล้วรอเสียงอ๋อรอเสียงไอ้ต๊อกต๊อกต๊อกนี่หายไปใช่ไหม เฮ้ยมันเอาเศษกระป๋องไปด้วยเว้ย ขอบใจ อะไรวะ กดแล้ว
ขึ้นขึ้น
เฮ้ย
ข้างบนข้างบนเกิดอะไรขึ้นข้างบน
โอเค เฮ้ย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 แป๊บนึงแป๊บนึงเอาไปเลยกูให้มึงกูให้มึงเอ้ย
อุ้ยแจ๋ว
เฮ้ยทุกคน อย่ายุ่งกับกูฮะรู้ไหม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันมีปลาหมึกอีกแผ่นเอ้ยมันมีกระดาษแผ่นใหม่ไหม
ทุกคนเรา เราฆ่ามันได้ ไม่ใช่อันนี้
อ๋อมันมีมันมีมันมีระเบิดอีกไม่ใช่หรอ
ตัวอะไรอะ มันมึงมันมีลิ้นซูชิ
<laughs>
<laughs> แม่งกลายเป็นซูชิ <laughs> โอ้นี่มันข้าวนี่หว่า
อร่อยเลยงำงำงำ
เอ้า กลายเป็นข้าวหน้าซูชิเฉยเลยทุกคน
เอาไปให้เพื่อนเรากินได้ไหม
เฮ้ยซูชิก้อนซูชิก้อนยักษ์ด้วย
เอาไปให้เพื่อนเรากินนะ
เออ ต้องไงเนี่ยคิวฮิม เราเปิดห้องดาวได้ไหมเนี่ยเอาให้ห้องข้าง นี่เหรอ นี่เหรอ ต้องเคาะก่อนไหม
ไม่ไม่เอาไว้ข้างบนโยนขึ้นไปได้
เอาอีกไหม
อุ้ย
เฮ้ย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 เอาป่ะลองให้มันป่ะให้มันป่ะ
อืม ไม่เอา
ใหญ่ไปไม่กินอีกมึงนี่นะ เอ้ยอันนี้เอาไปทำอะไรได้ปะเนี่ย
ลองโยนขึ้นข้างบนนี้
ยัดเฮ้ยยัดได้ด้วย
อ่าลอง
แต่ไม่เอาอ่ะเอาแล้วถ้าเกิดมันต้องใช้เอาชิบหาย เอาไงดีทุกคน
เอาระเบิดอีก
ตรงนี้มีทิชชู่
เรายังไม่ได้เอา
เอานี่ไปก่อนแล้วกัน เอ้ยมีเสียงตึงอีกแล้ว อ๋อไม่ใช่เรากดดู ระเบิดใส่ถังหน่อยครับโอเคก็ได้ครับเอออยากรู้เหมือนกัน เขามีบอกตัวอยู่ในถังเกมแนวอะไรเหรอครับนั่นน่ะสิครับผมเล่นมายังไม่รู้เลยคือเราติดในห้องน้ำครับเราก็พยายามทำลายห้องน้ำแล้วหาทางออก
เอ้ยโอ้ยโอ้ย วิหายไปแล้ววิประตูเปิดปะ เปิดเอ้ยมันมีใบอะไรอยู่
เฮ้ย ขอบคุณสำหรับ follow ครับเอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ just
มันบอกว่า just pretend that ให้ให้แกล้งทำเป็นเหมือนว่ามันมีหลุมตรงนั้นแล้วก็เข้าไปในเข้าไปในช่องว่างเหมือนมีรูอยู่ตรงนั้นแล้วก็เข้าไปในช่องว่าง
ค่ะ นี่เหรอ
นี่เหรอ
ลองแกล้งๆลองเดินมาดิ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เข้าไปได้ไหม
ระเบิด
มันเข้าไปได้ปะ
ระเบิดจริงเฮ้ยเอ้าแล้วเราต้องถือซูชิเข้าไปปะ
ลอง
เอาไงอะ
ลองเดินเข้าไปดิ
อุ้ย
เชโด
ทุกคนเราต้องหาทางออกจากห้องน้ำแต่มันมีฉากจบทั้งหมดสิบหกฉากแล้วเราก็ chapter ใหม่ ไม่ฉากจบหรอครับ มันบอกว่า ความไอ้ มุกตลกนี้กำลังถูกปลดลงมาแล้วเพราะว่าไม่ตลกอะไรวะเนี่ย ในกรณีที่ฉุกเฉิน for yellow door for yellow doors only ใช้สำหรับ ประตูสีเหลืองเท่านั้น
อ่า เอาละ
อ้าวงงเลยอะไรทีนี้
มา
ฮะอุ้ย
อุ้ยอะไรเธอเหยียบกู
เลื่อนเลื่อนกล้วยตาย <laughs> กูเลื่อนกล้วยตายโอ้โหโอ้โหเลื่อนกล้วยตาย
แล้วเสียวอย่าง
เสียงเสียงแม่งนึกว่า แล้วเมื่อกี้ โอ้ย ทุกคนได้ยินเสียงป่ะเสียงแม่งเสียงแม่งเอี๊ยด ว่าเอี๊ยดอะไรวะเอากูเลื่อนกล้วยตาย โอ้ย โอ้ย พี่ตุ๋ยเลยรัวมากนั่นน่ะดิทำไมเรา ลองเอากล้วยให้ข้างห้องดูเฮ้ยเราหยิบได้เหรอ อุ้ยมันมีมันมีหลายๆอย่างให้ข้างห้องถ้าเราให้ขวาน <laughs> มันจะสอยหน้าเราไหมวะโอเคครับทุกคน
เยี่ยมาก
ฮาว่ะโอ้นี่ฮานี่ฮานี่ฮาชอบชอบชอบ โอเค แล้วเราลองเอาอันนี้ทิชชู่ที่ใช้แล้วก่อน สิบอันดับการตุยที่ฉลาดที่สุด ผมตอนแรกผมฮาที่เราตุยเพราะอะไรนะตอนแรกเกะมาถึงผมตุยเพราะไฟช็อตทุกคนเออมันมีไฟรั่วอยู่
ระเบิด ค่ะ
Hey, buddy, any chance you got some, um, toilet paper?
ให้ความ
'Cause this sure is empty over here.
กัดคอพี่นะ เอออ่ะโอเคโอเคเอาเอาทิชชู่ไปแต่มันเป็นทิชชู่ที่หมดแล้วอ่ะ
Thanks.
แล้วก็รอมัน ผมงงว่ะมันร้องไห้ได้ด้วยทุกคน
คน
กูร้องทำไม เออเมื่อกี้มันจัดคอจัดคอซะไอ้นี่เลยเป็นกระดูกด้วย Don't leave อย่าออกไปเรายังไม่เคยลองเลยนะไอ้ที่แบบเชื่อมันอะเราไม่ออกอะ แต่ว่า
อร่อย
อะไรนะ
ลองรอ
ลองรอ
ใช่อืมไม่ต้องไป
มันจะนานขนาดไหนวะ
อืมอยากรู้เหมือนกันมันจะไหน
ลื่นกล้วย เศร้าจัดอะแม่งเป็นสิบอันดับการตายที่
ที่คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
แค่เห็น
แล้วเรายังร้องไม่หยุดเลยนะ
มันยังไม่เห็นกล้วยนะ
มีใครจะอันนี้เราไหมวะมีใครจะใจดีเดินมาหาเราไหมเกมอะไร นั่นน่ะสิครับเกมที่เรานั่งส้วมอะครับพี่ก็ลืมใส่กางเกงตลอดเลยนะ <laughs> อย่าว่าแต่ใส่กางเกงเลยครับ <laughs> ขายังไม่มี โอเค ผมว่าไอ้นี่น่าจะรอนานสุดแล้วมั้งเดี๋ยวเราทำเป็นอันสุดท้ายแล้วกันเกมอะไรเหรอครับเอาเป็นว่าเราต้องหาทางออกจากห้องน้ำครับแต่เราสามารถตายได้ด้วยมันมีเนื้อเรื่องวิธีการจบ ชีวิตหรือจบอะไรสักอย่าง อยู่หลายแบบ <coughs> เบ่งไม่ออกจะร้องไห้เหรอครับนั่นนะครับ ตะคริวกินหมดแล้ว ร้องแล้วข้างห้องจะกลัวปะ ผมไม่รู้ว่ากลัวไหมแต่ข้างห้องมันเคยเดินมาต่อยผมมาแล้วดินี่นี่นี่ทุกคนแล้วเราก็จะ มันจับตาดูอยู่นะ อ่าแล้วก็ดูตูดของเราหนึ่งทีครับ
ก็รู้ตูด
นี่ตูดของ <laughs> ก้นที่สวยงามนี่กูเหรอเนี่ย โอเค chapter สองเอ้ยมาไวว่ะ โอเค
ลองทำอีกแล้วมัน
make him leave ทำให้มันออกมา
เฮ้ย
มันหมายถึงไอ้นี่เหรอเมื่อกี้ก็เราระเบิดปลายันแล้ว
ไม่ถึงปลาระเบิด
ผมผมต้องผมต้องเอาผมต้องเอาให้ให้ให้ลิ้นมันออกมาก่อนอะ ทำไมไม่ใส่กางเกงดีนั่นดิไม่คิดจะใส่กางเกงซะด้วย มันถ่ายเราตอนขี้แล้วถ่ายตอนเรากระโดดครับกระโดดดูคนไปหายไปไหนเรายังไม่รู้เลยว่ามีคนจริงป่ะครับ ดูแล้วปวดอึตามเลยเหรอครับ
แต่ตอนนี้มือมันไม่ได้โผล่มา
ดูแล้วปวดอึนี่หานะ เฮ้ยเฮ้ย
We have something.
มีคนพังของอยู่อ้าวเนี่ยแล้วเราก็ต้องอ๋อนี่ไงทุกคน ให้ระเบิดแม่งได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
แต่ว่าไอ้นั่นมันจะออกมาไหมนะมันต้องมีไอ้ตัว
ไม่ให้
ละครติดห้องน้ำนั่นน่ะสิ เฮ้ย
Um,
เฮ้ย
uh, is that
นี่คิดว่าฉันคิดอะไรอยู่ ฮะ
what I think it is?
เฮ้ย
Oh, uh, hey, hey, try blowing up that wall. Here.
เอาเฮ้ยลองระเบิดกำแพงตรงนี้แล้วกันว้าย อะไรอะ
ผมยังไม่ได้เปิด มันยังไม่
ใครมาบ้าแถวนี้เออจริงมันบอกให้ลองระเบิดกำแพงแถวนี้ ทำไมรอบนี้เอาอ่ะเออเฮ้ยลองลองหย่อนในนี้ไหมมันบอกว่าในนี้ แต่มันไม่มี ไอ้ลิ้นนั่นมาแล้วอ่ะทุกคน ผมงงว่ะลิ้นนั่นมันไปไหนวะ
ถ่ายแล้วเรา
ทำไมลิ้นรอบนั้นรอบนี้ไม่มา ไปแล้วกู เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง หมึกดำ
ไม่ใช่หมึกดำนั่นระเบิด
อ๋อ
อ้าวตูดกู <laughs> ตูดตูดเราในห้องในเรายังไม่มีเงาในกระจกเลยทุกคน หรือว่าเราไม่ได้ถ่ายเขาวะ
อืม
มันเลยไม่โผล่
Thanks.
ขอบใจแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูถ่ายละ
ถ่ายห้องน้ำห้องไหน
ต้องทำยังไงให้มันออกนะประตูก็อึดเกินเออโยนเข้าไปยังไม่พังเลยอ๋อนี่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 คิวฮิม หรือเปล่า ไหน แต่เราฆ่าเพื่อนไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ
ยังไม่มาเลย ลองอันนี้ประตูเลยไหม
นั่นดิฝากวางไว้ก่อนได้ปะ
ลองใส่ประตูก็ได้นะ
ได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงทิกทิกทิกปะ เออว่ะผมว่าผมลืมเปิดน้ำไว้บางทีมันมันจะออกอาจจะออกมาจากน้ำก็ได้นะไอหนวดปลาหมึกนั่นน่ะ ประตูพังหน่อยก็ได้ประตูแม่งทำด้วยอะไรวะอุ้ย
ที่มามาจริงมาจริง
โอ้ เอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลย โอ้ย
เฮ้ยแต่เธอมีระเบิดไม่พอ
โอเค กลายเป็นซูชิไปแล้ว <laughs>
แต่เธอไม่มีระเบิดไม่พอเลย
โอเคแล้วเราต้องทำไงต่อ
ปกติมันต้องเอาระเบิดใส่ห้องน้ำไอ้ใส่ถังขยะแต่เธอไม่มีระเบิดพออ๋อมี
ไม่เดี๋ยวมันมัน มันมีเรื่อยๆน่าอร่อยจริงคราวนี้คราวเราก็ต้องเอาระเบิดใส่ห้องน้ำป่ะคราวที่แล้วเอ้ยใส่ใส่ถังขยะ
ใช่
นี่ไงพอใส่ปุ๊บมันก็จะบอกว่าแกล้งทำให้เหมือนว่าตรงนี้มีรู แล้วก็ทะลุช่องไปเลื่อนกล้วยอีกคราวที่แล้วทุกคนคราวที่แล้วผมลื่นกล้วยแล้วนะผมจะไม่ลื่นแล้วนะ
ใส่ข้างล่าง
<laughs> เห็นไอ้นี่ไหมไอ้สิ่งนี้ ที่ <laughs> มันทำกูตายเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ทุกคนเลยเดินเหยียบกล้วยนะลื่นนะ บอกว่า กฎของการใช้ห้องน้ำสาธารณะห้ามตัวตลกห้ามมาเต้นตลกตรงนี้จุดๆๆไม่เข้าใจเลย กฎอื่นๆก็ อ้าวก็ต้องการอยู่ดี ห้ามห้ามเพิ่มมีมตลก คืออะไรวะ
ระวัง
เต้นลำโยโย่จริง
มันเก็บขวานเลย
อันนี้มันบอกว่ามุกตลกหล่นลงมาเพราะว่าไม่ตลกอันนี้บอกว่า มุกตลกนี้หล่นลงมาเพราะว่ามันรุนแรงแบบว่าเชิงลุกเกินไป ไอเวนอ่ะโทษทีนะ <laughs> หมายถึงว่าน่าจะเป็นชื่อเรื่องเหรอคนสลับ follow ครับเออเต้นลำโยโย่เลยเมื่อกี้ ไอเวนเอ้ยตั๋ว
ไขปริศนาปะ
อืมอันนี้เป็น อ้าว
อะไรอ่ะ
ต้องซื้อ ดี แอล ซี บอกว่า Toilet Staff Only ถ้าจะเข้าห้องนี้ต้องซื้อ ดี แอล ซี อ้าวแล้วห้องนี้ล่ะ เฮ้ยเข้าได้เหรอ
ลองห้องน้ำ
แต่ผมหยิบอันนี้ไม่ได้อะเดี๋ยวนะทุกคนถ้าเราเอาขวานให้เพื่อนเราล่ะ มันบอกว่าในกรณีฉุกเฉินสำหรับประตูเหลืองเท่านั้น แต่มันไม่มีประตูเหลืองนะ ไม่กล้าเหยียบเลยว่ะกลัวลื่นกล้วย ทางออกกดไม่ได้ฮะ
เอาระเบิดมาก่อน แต่ห้องน้ำหญิงแล้ว
หืมเราเคาะได้ด้วยเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
เล่นเกม
ทุกคนมีรหัสอะ มันมีสีฟ้าเหลืองชมพูเขียวเหลืองอะไรวะเนี่ย ยากละ morning ครับสวัสดีครับ morning ครับทุกคน ตื่นตื่นกันเถิด โอเค อุ้ย กดคลิกขวาเพื่อเหวี่ยง เฮ้ยอะไรอะ อ๋อนี่คือสับเหรอ
ลองซับเพื่อนเฮ้ยประตูเหลือง
เฮ้ยประตูกลายเป็นสีเหลือง
ลอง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 
เอาเอายังไงอะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอายังไงอะสับปะ
เอาเอาเลย
สับปะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออเรียงเลยก็ดีนะ อุ้ย ดูแลเขาด้วย ฮะ เพราะอะไรวะ
เฮ้ยตุ๊กตา
ตุ๊กตาเหรอดูแลเขาด้วยแล้วแม่งเขียนอย่างโหดอะ โอ้โหแป๊บนึง
นางบอกให้สับตุ๊กตา
อันนี้บอกว่าความความ private ของ pile อยู่ตรงนี้ pile คืออะไรแป๊บนึงเฮ้ย
ลองสับ
เพื่อนจ๋า <laughs> อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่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 
เฮ้ยเราอาจจะได้เห็น หรือว่าไม่ได้วะ ไม่ได้เว้ยเพื่อน
You have something for me?
หืม อุ้มปุ๊บมาปั๊บจริงเอาไงเดี๋ยว
อืม เอาตุ๊กตาให้มันนะ
ผมว่าอุ้มปุ๊บแม่งมีแน่นอนอะ
มาลองลองดู
เอาเอานี้แล้วกันทุกคน
ไม่เสียงเหมือนจะลื่นเลย
เออเสียงเหมือนจะลื่นเลยเมื่อกี้ดังวิท เอาไงอะ
มาเลย
อุ้มแล้วอุ้มแล้วกดคลิกขวาเพื่อเอานม
เฮ้ยดูหน้าดิ
มันระเบิดกู
ดูดูหน้า
แล้วดูหน้ามัน
ใจเกเรใจเกเรหน้าหน้าแม่งโคตรใจเกเร
หน้าแม่งหน้าแม่งหน้าแม่งจะกินกูโน
<laughs> หน้าแม่งใจเกเรจัดอะ
กลัวจริงแม่งระเบิดเฉย โอ้ย มียิ้มให้ด้วยนะเออเฮ้ยถ้าเราเอาถ้าเราเอาตุ๊กตาให้มันอะผิดคาดนึกว่าผีจริงครับ สับแขนแสดงว่ามีสองอย่างที่เรายังไม่ให้ก็คือขวานกับอันนี้ขวานกับนม เอาลุ่มย่อเลย โอ้ยแม่ง ฮาจัดนี่ผมดูไฟฟ้าช็อตจากอันนี้ทุกคน อุ้ย เอ้า โดนเครื่องเป่าลม ระเบิดใส่ <laughs> กูตายอะไรอีกแล้วเนี่ยกูตายทุกอย่างเลย <laughs> โอ้ กูตายไม่หยุดเลยขอบคุณสำหรับ follow ครับฟันสวยสวยจริงกูตายไม่หยุดเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเนาะ ไม่หยุดไม่หยุดเลย ชีวิตปลอดภัยห้องน้ำนี้ทุกคน หึ
อืม
อะไรอะ ขอโทษสำหรับครั้งที่แล้วนะตอนนี้มันซ่อมแล้ว
อืม
เอา จี ดี กดนะ ชีวิตปลอดภัยจะครบแล้วเหรอ กดนะ
หยิบได้นี่
อู้ โกหกกูนี่ คุณโดนระเบิดคุณโดนไฟไหม้อีกแล้ว แม่งเอ้ย อีกสักรอบ เหมือนเดิม โอ้โหเอ้ย
เราบอกว่าซ่อมแล้ว
มันบอกว่าซ่อมแล้วไม่เชื่อแล้วนี่มาของซา follow ครับ เราก็เชื่อไอเราก็เชื่อคนง่ายซะด้วยเออจริง ได้ไหมนะได้ไหมนะ ได้ไหมนะ
ไม่ได้
เฮ้ยสมมติถ้าเรากดแล้ววิ่งไง คนผมแม่งท้าทายด้วยดิ
โดนอยู่ดีกระเด็นเลย
โดนอยู่ดีโอเคโอเคอยากรู้พี่ก็โดนโดนโดนอยากรู้ไงผมสงสัยไงผมเป็นคนดื้อ อย่าไม่ทันแล้วครับโอเคแต่เรารู้แล้วว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้ว เออกูจะบ้า โอเคเอ้ยแต่ว่าเรามีไขควงขึ้นมาทุกคนถ้าเรา
ใครเพื่อน
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้เลยเหรอ
เฮ้ยเอ้าเราแงะได้เลยเหรอ
เฮ้ยแจ๋วเลย
ตอนโดนระเบิดมือไม่ตุยเออจริง ได้เลยเหรอ
เอาใส่ถังขยะเลยไหม
ได้เลยเหรอแล้วเรายังไงต่อ
เกมเกมไวเกมไวเกมไวใส่ถังขยะ
วางใส่ประตูแม่งเลยไหม นี่ไงประตูมันกลายเป็นอันนี้ทุกคน
ไม่ได้แล้วอ้าวหมดแล้ว
แล้วถ้าเรา เช็คเพื่อความชัวร์สรุปตุยชัวร์จริง แล้วถ้าเราไม่ไม่เข้าไปรอบแรกปกติเราต้องเข้าไปก่อนใช่ไหมผมอยากรู้ว่า
เลย
เฮ้ยแป๊บนึง เราสามารถ skip มาตรงนี้ได้เลยเหรอทุกคน chapter สามเลยว่ะ
อืม
<laughs> กูทำทุกอย่างเออ
อุ๊ย
โอ้โห
ระวังนะหนัก
กล้วยแบบไหนวะเนี่ยทิชชู่ที่มีมือยื่นปะใช่กำลังคิดอยู่ว่าเอาหรือว่ายื่นไขควงให้มันปะช่องแอร์มันเขียนว่าให้ฆ่ามันครับฆ่ามัน โอเคทุกคนเรา ผมผมมีสองแต่ว่าปกติตอนที่แล้วเราเอา ผมขอลองเอาที่เอาไขควงก่อนได้ปะ ยื่นมันโนจริง ทุกคนเอาไขควงกูไปไหนล่ะเฮ้ย อ่ะวางไว้ในนี้ก่อนวางไว้นี่ก่อน ล็อกประตูก่อน ข้างในครับในช่องแอร์มันเขียนว่า เออว่ะแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวผมไปดูให้ผมไปดูให้ได้เลยได้เลยผมก็ลืมเหมือนกัน ยังไงครับพี่
Hey, buddy, any chance you got some, um,
นี่ไงคอแล้ว มี
toilet paper? 'Cause this shit is icky over here, partner.
กระดาษ ชำระหรือ เปล่านะ อ่ะเอาไป
ไม่ไม่เอา
เฮ้ยไม่เอาด้วย
ไม่ไม่ใช่
ไม่เอาก็ไม่เอา เออผมกำลังคิดอยู่เหมือนกัน The cake is lie มันบอกว่าเค้กเค้กเป็นเค้กคือโกหกครับเค้กโกหก อะไรคือเค้กโกหกอะ
มีคนโกหกเรา
เค้กคือโกหกเหรอโอเคไหมล่ะทุกคน
เฮ้ย คว้างออกไป แล้ว
Is that
<laughs> ยังไง วะ
what I think it is? Oh, uh, hey, hey, stop going up that wall.
เฮ้ย ลองเอาเหมือนเดิมเลยทุกคน
Here.
ปิดประตูจะวิ่งไง นั่นดิ มันปากลับมาตรงนี้ทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วมันยื่นใหม่ปะ ไม่ยื่นว่ะ ไม่ยื่นว่ะเฮ้ย อ้าวเฮ้ย
เหมือนเราสคริปต์ไปฉากอื่นอะ
เออผมไม่ผมเหมือนผม skip ไปอีกฉากหนึ่งแล้วอะ เฮ้ย จะเอาระเบิดข้ามมาเนี่ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ แล้วหนึ่งคนหรือว่ามันข้ามมาตรงนี้แล้ววะ ปาใส่เลยได้ไหมจริงครับเนี่ยกำลังดูอยู่เคาะ เฮ้ยมันข้ามไปเลยเราไม่ได้เอาไอ้นี่ให้ มันต้องโชว์ตูดเหรอมันต้องโชว์ตูดแล้วเนี่ย โอเค เราต้องทำอะไรดีครับทุกคน นะตรงนี้จริงๆเราต้องมายืนถ่าย
ลองระเบิดอ่างล้างมือ
เนี่ยเหรอ ไม่เป็นไรเลย
อ้าว เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไร อืม ถ้าเราปาใส่เลยมันก็ตายคาห้องน้ำครับเราเคยลองแล้วทีหนึ่ง ซึ่งผมก็คิดอยู่ว่าอาจจะต้องทำโอเคเราจะทำให้ถึงไอ้ตัวนั้นก่อนก็ได้ตัวโนเมื่อกี้ โอเคเรากระโดดตรงนี้ มันมองคุณอยู่ อุ้ย แล้วก็เห็นรูปถ่ายที่มีตูดเรา โอเค นี่ไง chapter สองมาแล้ว ต้องยื่นให้โนมใช่กำลังคิดอยู่ครับ
Do you have something for me?
แอบถ่าย แม่ง มีอะไรให้ไหม อืมเอาอะไรดีล่ะไขควงไหมเพื่อนเอาไปก่อนได้ไหม ไม่เอาด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะ คุณห้ามแอบมองห้องน้ำคนอื่นนะไม่ใช่จากมุมแบบนี้ ฉันหยุดไม่ได้โอเคฉันเข้าใจ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ดีมันขึ้นเตือนว่าเราห้ามแอบมองคนอื่นจากมุมนี้แล้วเรา แบบอย่างน้อยก็ห้ามจากมุมห้ามจะห้ามแอบมองจากมุมนี้อันแรกคือผมเข้าใจอันที่สองคือผมหยุดไม่ได้ ผมหยุดไม่ได้ดีวะ
อ๋ออ้าวก็นี่ไงรู้
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงโอ้ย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  อ้าว
ตามไม่ทันเธอไม่ได้ถอดสลักป่ะ
ถอดไปแล้วแต่ว่าไม่ทันมันคิวเราไปซะก่อน
ทัน